สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พามาลงข่ายครับ คลองชลประทาน น้ำมันลงไปนิดนึง มายืนดูเห็นมีฝูงปลานิลฝูงปลาตะเพียน ฝูงปลาสร้อย เตรียมไข่มาสามปากครับ วันนี้ ลงไปสองปากแล้ว อันนี้เหลืออีกปากนึงปากสุดท้าย เดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับ แล้วก็พอลงเสร็จเดี๋ยวเราก็จะเดินไล่ดู เพราะว่าเท่าที่ลงไปเนี่ยมองเห็นเนี่ยมีชนทุ่นกระตุกเยอะเลยหลายตัวแล้วครับชน วันนี้สนุกแน่ๆครับ ปลดปลาที่ข่ายสนุกแน่ๆติดตามครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมลงข่ายปากนี้ก่อนนะครับ หมานหมาน สนุกแน่ครับท่านผู้ชมวันนี้เห็นปลาชนเยอะแล้วครับ ติดตามครับ มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เลยวันนี้ ลงข่ายเสร็จแล้วครับท่านผู้ชม สามปากนะครับ เป็นไข่สี่เซน สี่เซนครึ่ง แล้วก็ห้าเซน เป็นมองซิ่งสองปากแล้วก็เป็นไข่ธรรมดาปากหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไล่ให้ปลาชนไข่นี่ครับ ผมเตรียมอาวุธมาแล้ว ตีน้ำไล่ปลาไปครับไปไล่ปลากันพอไล่ปลาเสร็จเดี๋ยวเราก็เดิน เก็บปลาที่ชนข่ายเลยครับ ปลาชนข่ายเต็มเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ ชนแล้ว นู่น ดินน้ำบานเลยตรงนู้น ปลาหมอกลม
ได้ทุกปลานะวันเนี้ย
ได้ทุกปลาเลย สนุกแน่ครับท่านผู้ชมวันนี้ หากินน้ำตื้นครับ มีตัวใหญ่มีตัวใหญ่ นี่
ไม่นับแต้มเลยอ่ะ
ไม่นับแล้วครับเยอะ เดี๋ยวก็ลืมนับไป เก็บมาแป๊บเดียว เต็มก้นถุงแล้วครับ
ว้าว ตัวใหญ่
อืม อันนี้ โอ้โหปลาอะไรเนี่ย ไม้ไล่ปลาเรา อู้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 ปลาอะไรนะ ปลานิล
ดงปลานิล
เดี๋ยวต้องคว้างขึ้นบน
วางเบาๆก็ได้เนี่ย
เกิดได้ใช้อีกเนาะ
วางขัดตรงเนี้ย โชว์หน่อยสิ กดโชว์หน่อยสิ
ตอนแรกว่าจะพาไปวิทย์แอ่งน้ำที่ติดค้างไว้แอ่งหนึ่งวันนั้นนะครับ ไปดูแล้วน้ำมาเต็มเลย เอาไว้วันหลังค่อยไปดูใหม่ครับวันนี้เลยได้มาลงข่ายกันก่อน สนุกครับวันนี้ ได้ปลาเยอะแน่ติดตามครับ นู่นดิ้นเต็มเลย นี่นี่ นี่ตะเพียนครับ ตากล้องผมติดข่ายแล้วครับ <laughs> นี่ตะเพียนตัวแรกของวันนี้ ตอนเดินขึ้นมา ถ่ายเป็นระยะระยะไปเลย ขาด ใส่ปลาดึงขาด นาที ครับ ติดเต็มเลย นู่น ตัวเท่าๆกันเลยครับ เดี๋ยวเก็บเก็บเก็บ ไก่แกงชูชีครับไก่นี้ ปากนี้ห้าเซนกับสิบเซนนะครับ มองซิ่ง ห้าเซนอยู่ตรงกลาง สิบเซนขนาบข้างซ้ายขวา ปลาที่ชนนี่ก็เป็นปลาห้าเซนครับ อืม <laughs> นี่ครับ มันจะวิ่งเข้าป่าในฝูงเนี่ย ป่าอยู่ตรงนี้ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม ปลา ไซส์ห้าเซน ปลาอะไรนะ นิล หรือว่าปลาตะเพียน โอ้โอ้โอ้ดินดินดิน นู่นดินน้ำบานเลย ปากนู้น ปลาอะไร ไอ้บัว
อืม
บ้านผมเรียกปลาไอ้บัวนะครับ บ้านท่านผู้ชมเรียกปลาอะไร แสดงความคิดเห็นบอกหน่อยนะครับ ปากแรกครับ ผลงานปากแรก นี่ครับ ตะเพียน ปลานิลไซส์แกงชูชี ติดตามต่อปากที่สองครับ ร้อนครับท่านผู้ชม ขออนุญาตแช่น้ำก่อน อ๋อ นู่นนู่น ปลาตะเพียนชนข่ายเราตัวขาวเลยครับนู่นนู่นตัวใหญ่ด้วย ไอตัวนี้ตัวใหญ่ว่ะปลาตะเพียนนะ ถ้าได้อย่างนี้สักสี่สิบห้าสิบตัวนะ ตอนขากลับแวะขายตลาดนัดบ้านเราได้เลยเนี่ย นี่ไง นี่